ก่อนจะไปเซเว่นผมขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับผม
ฮัลโหล
อะไร
Saddle หรือ Saddle
มันคืออะไร
อ่านมา
ฟิสิกส์เกมเหลี่ยมๆข้าววันนี้ผมจะมีข้าวหมูทอดนะครับผมแล้วเพื่อนก็จะมีลูกชิ้นนั่นเองนะ
อะไรแล้ว ได้แล้ว อ๋อต้องขึ้นขี่ก่อนเนาะ
หุย
อุ้ยเหี้ยแก
ก็คือกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไลฟ์สดกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ซึ่งคลิปนี้จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวถ้าอยากดูเดี๋ยวผมใส่ไว้ท้ายคลิปแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวตัดไปตอนไลฟ์สดเสร็จเลย เอาล่ะเดี๋ยวตัดไปตอนไลฟ์สดเสร็จเลยนะครับผม ตัดจบมันเด็กน้อย โอเคตอนนี้เราก็ไลฟ์เสร็จแล้วครับผมซึ่งก็ หมดสภาพ
เหนื่อย
ไม่กว่าจะผ่านได้ต้องไปดูจริงๆนะครับ
เหนื่อย ฝากไปดูด้วย
เอาล่ะเบลไปเซเว่นกันดีกว่าปะ
ตอนนี้เรากำลังไปเซเว่นด้วยจักรยานนะครับผมบรรยากาศวันนี้โคตรหนาวเราใช้เวลาปั่นจักรยานเกือบ15 นาทีนะครับผมและสุดท้ายเราก็ถึงเซเว่นนั่นเองนะ
หน้าเซเว่นแล้วครับ
อันดับแรกไปหยิบตะกร้ามาก่อนเลยเพราะรู้ว่าต้องใส่ของเยอะแน่
ๆน้ำเราเลยดีวะ
ผมกับเพื่อนใช้เวลาคิดสักพักนะครับผมแต่สุดท้ายก็คิดไม่ออกสิ่งที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือการหาพวกข้าวไปกินนะครับผมเพื่อเป็นรางวัลในการไลฟ์สดของพวกเรานั่นเองนะแล้วก็หาของไปกินเล่นนิดหน่อยเผื่อคืนนี้จะได้อีกสักคลิป2คลิปซึ่งของผมกับเพื่อนก็อยู่ในตะกร้านี้หมดแล้วเราไปเช็คเงินแล้วเดี๋ยวกลับไปรีวิวให้ที่บ้านนะครับ
สต็อกไอ
เอาละฮะเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างอันดับแรกคือได้สแตมป์ ของผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนของเพื่อนก็ถุงนู้นที่ผมซื้อมาก็จะมีกะเพราไก่คั่วนะครับผมนะ ของเบลเป็นอะไร
โจ๊กหมูไข่ลวก
โชว์ไหม
โชว์ก็ได้ ดู
โชว์ทีละคนดีกว่าของผมเป็น พูดอะไรดีกว่า
ลองดูดิ
โชว์ทีละคนดีกว่าผมมีแซนด์วิชด้วยนะครับผมแล้วก็ ขนมเอากินเล่นกล้วยแล้วก็อะไรวะน้ำลิปตัสโอเคเบลอะมีอะไรบ้าง
ของผมก็จะมีสลัดทูน่ากับ แหนมแท่งมั้งแล้วก็ แฮมหมูยอ
พูดอีกรอบ
โจ๊กหมูไข่ลวก โจ๊กลวกไข่หมู
โจ๊กลวกไข่กู นี่ครับผมกะเพราหมูสับเอ้ยที่อะไรเนี่ยกะเพราไก่คั่วเป็นไงหิวดิอะดมดมดม
มีเสียงเอง มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย โอ้ยสัตว์พริกให้เยอะกว่าน้ำตาล
ตามนี้ครับผม
แซ่บ
ใครดูตอนดึกก็โชคดี ไปต้มมาม่ากินซะ
สิ่งที่ยากที่สุดคือ
แกะแหนม ของมึงแกะแหนมกูแกะกล้วยวะ
มึงอะแกะง่ายมึงดูของกูดิ มึงดูอะ เนี่ยมันล็อกเหล็กไว้กูด้วยกูจะกินยังไง
เป็นไงครับผมน่ากินไหม กูสงสารตัวเองตอนตัดคลิปนี้ ไม่ตลก
ไหนดูสลัดทูน่าดิ
เป็นไงสลัดทูน่า
เหมือนมึงเอาแต่ผักให้กูอะไม่มีทูน่าเลยสักแอะ
ดู
นะ
สลัดทูน่า
อ่ะ ภาพประกบมาอ่ะดูของจริง ตรงจริงด้วย
นี่มันโยเกิร์ต
ไม่มีทูน่าเลยอ่ะ คือไม่มีทูน่าเลยอ่ะกูบูลลี่อาหารเซเว่นชัดๆ
เป็นไง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวๆกลิ่นทูน่ามีพวกข้าวโพด แล้วก็ อะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนถั่วเขียว
อร่อย
คนจริงเขากินกันอย่างนี้
อร่อย ข้าวไม่สุก
ทำไมไม่เอาน้ำวัดมาตุนไว้เยอะวะ ทำไมไม่เอาน้ำวัดมาตุนไว้เยอะวะ
ลงงูเลย <laughs> เสียง ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่ละไม่ต้องใส่แล้วเสียงเอฟเฟกต์ หมดแล้วครับเวลาตอนนี้ประมาณ 1:55 นนะครับอีกไม่กี่นาที 2:00 แล้วเอาล่ะเดี๋ยวผมกินในนี่ต่อเลยดีกว่านะฮะแซนด์วิช ไส้อะไรวะไส้ครีมแน่เลย ไส้ชีสแฮมนะครับแฮมชีส
ไอ้แน่อยากกินอะไรไอ้แน่
เดี๋ยว คือเมื่อกี้เขาแบ่งผมใช่ไหมเดี๋ยวผมแบ่งเขาคืนครับ โอเค
อะไรเขา
นี่นะครับเพื่อนที่ดีควรเอาผมเป็นตัวอย่างครับทุกคน
แดกข้าวอยู่แล้วดูมันใส่ มันดูมันใส่ให้ผม แม่งชุ่มลงแบบนี้ อะไรของมันวะ ไม่ได้อย่าพวกกูอยู่มึงโดนกูเล่นคืน
แล้วมึงไม่คิดจะเอาออกเลย
เอากูปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ไอ้กูจิ้มได้ปะ
ได้
มายองเนสบูดบูด เอ้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอ้สลัดทูน่า
นี่ครับทูน่าสลัดกับแซนด์วิชแฮมชีสสลัด
พ่อมึงไงสัส
มั่วไปหมดแล้วอ่ะ พิซซ่าลืมบอกราคาเลยครับผมไอ้กะเพรานี่39 บาทนะครับผมแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วมั้งแฮมชีสประมาณ29 บาทส่วนปืนพกนี้ประมาณ9 บาทนะครับผม ดูมันกินจนหมดแล้วแม่งไม่เอาชีสออกเลยนะอะไรวะไม่เอาแฮมออกเลย
เอาคงใส่กูเองเหรอ
เบลเหลืออะไรบ้างของผมยังเหลือกล้วยกับขนมอยู่เบลเหลืออะไร
เหลือแฮมกับสลัดทูน่า
เดี๋ยวผมฉีกใส่นี่เลยดีกว่ากินทีเดียวหมดเลยเป็นรสชีสด้วยเป็นรสที่ผมชอบด้วย
กูสงสัยว่าไหนทูน่ากู
นี่ฮะ คอนเฟลกดู มันเห็นฟังซ้อนกู เอาใหม่ เอ๊ะ ไม่เล่นใหม่อะไรเหี้ยอดแดก Oh my god เหมือนที่กูคิด เฮ้ย ทำยังไงวะ
โอ้ยกูทำจะชินละไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุก
ดูดูดูครั้งนี้สูงมาก หนึ่งสอง
เอ๊ะหายไปไหนวะ มันหายไปไหนอ่ะ
อ้าวอุ้ยพอดีเป๊ะเลย โอเคครับผมสำหรับการเดินทางไปเซเว่นในคลิปนี้ก็ ไม่เหลืออะไรกินมากแล้วล่ะเหลือแต่น้ำของผมแล้วก็ขนมอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็เข้านอนเลย โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa.